เต้ย เห็นนะ เต็มมือซ้ายเลยนะ
เห็นอะไร กุญแจรถครับ
ไม่ใช่
อะไร เห็นอะไร
มันเป็นถุงๆอะ
ถุง
เต็มมือซ้ายเลย
มียางด้วยป่ะ ถุงมียางป่ะ
ไม่รู้
เห็นเลย
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง
อะไร
อะไรเต็มมือซ้ายเลย
ไม่มี
มี
อะไร คืออะไร
ก็เห็นถืออยู่
สีนวลนี่ไง
ไม่ใช่ มันเป็นถุงๆอะ สามถุงอะ มันต้องไม่เอาหรอก
ฟังกำลังจับผิดได้อยู่นะ
จะผิดอะไร
เมื่อกี้เต้เมื่อกี้เต้เช็ดล้อรถอยู่ ฟังเห็นไหม
ไม่เห็น
อ่ะแล้วนั่งอยู่ตั้งนานไม่เห็นเหรอ
อืม
ก็แปลว่าเต้ไม่ได้ทำอะไรผิด ฟังไม่ได้เห็นเต้ทำอะไรนี่ เต้เช็ดล้อรถอยู่ เช็ดเสร็จเต้ก็โยนผ้าเข้าไปในรถ ฟึบ แล้วเต้ก็ล็อกรถแล้วก็เดินมา
ใช่เหรอ
<laughs> อย่ามั่ว เข้าใจไหม
ไม่ใช่แหละ
เต้โยนผ้าเช็ดรถเข้าไปในรถ ฟึบ อย่างนี้
เดี๋ยวได้ไปเปิดดู
เปิดอะไร
เปิดรถไง
เปิดทำไม
ก็อยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ในนั้นไง
<laughs> อ๋อ